อ่ะวันอาทิตย์ กินแบบมีเส้นกันหน่อยนะ นี่คือผัดไทยกุ้งสดนะ โอ้ น่ากินฮะน่ากินเนี่ยดู กุ้ง เส้นน่ากินเลย จะมีน้ำซุปด้วยนะเนี่ย ร้อนๆนะชื่นใจ มา กินผัดไทยกันดีกว่าพี่น้อง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ฮะเส้นเหนียวหนึบและเส้นจันทร์ อร่อยฮะ ฝืดคอก็มีน้ำซุปสักหน่อย ง่ายๆฮะ กินแล้วต้องใช้พลังงานนะฮะนะเพราะพวกนี้เป็นแป้ง ถ้าเรากินแล้วนอนเนี่ยมีโอกาสที่จะ อ้วนสูง ก็มีถั่วงอกแต่ไม่ ไม่มี กุ้ยช่ายนะ มีใบขึ้นช่ายแทน เสียงดังนิดหน่อย <coughs> แม่ครัวเขาก็ทำ เตรียมอาหารของเขานะเตรียมขายพรุ่งนี้ คอแห้งฝืดคอก็มีน้ำซุปนะสบายสบาย นั่นแหละอาหารไทยๆเรามีเยอะฮะ มีให้กินหลากหลายแล้วราคาก็ถือว่าไม่แพงด้วยนะเป็นอันนี้ร้านค้าสวัสดิการ ราคาอยู่ที่ ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาท ก็โอเคฮะ ก็แบบว่า อิ่มอร่อยง่ายๆนะสบายกระเป๋า นะไม่ถึงกับ หนักหนาอะไรมากมาย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็พามากินอาหารแบบไทยๆเรานะก็คือ ผัดไทยเส้นจันทร์นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ